เปิดบ้านแซมมี่ เคาวเวลล์ลำบากตั้งแต่เด็ก เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยสุดแซ่บที่มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับแซมมี่ เคาวเวลล์ที่ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระหลังจากที่อยู่กับช่อง 7 มาอย่างยาวนานหลายปี แซมมี่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวดได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2007 แต่ว่าในปัจจุบันนั้นแซมมี่เหลือเพียงคุณแม่เนื่องจากคุณพ่อนั้นได้จากไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งการเสียชีวิตของคุณพ่อนั้นทำเอาแซมมี่เศร้าใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแซมมี่จะเป็นคนที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ แล้วทำให้มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากกับคนในครอบครัว แล้วด้วยความที่เมื่อก่อนนั้นฐานะทางบ้านของแซมมี่ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ และทำให้เธอนั้นประหยัดมากๆ ใช้เงินแค่เดือนละ 4,000 เท่านั้น แม้ว่าตัวเองจะมาเป็นนางเอก บางครั้งว่างจากงานถ่ายละคร แซมมี่ก็เก็บเสื้อผ้าของตัวเอง โดยแซมมี่เคยเผยกับสื่อว่าเรื่องราวของชีวิตเธอนั้น พวกกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆทั้งหลายใบนั้น ไม่ได้เงินของเธออย่างแน่นอน เพราะว่ามันแพง เวลาใช้ไปก็เกิดร่องรอย เสียดายจนทำให้เกิดความกังวลขึ้นมา แล้วตัวของแซมมี่เองนั้นก็ไม่สามารถที่จะวิ่งตามแฟชั่นได้ ก็เลยขอใช้ชีวิตแบบสบายๆดีกว่า